เอ๋ป้ายเขียนว่าห้ามจิ้มเหรอจะไปยากอะไรล่ะก็ปัดทิ้งไป <laughs> แค่นี้เราก็จิ้มได้แล้วดูสิจิ้มแล้วมันจะเป็นยังไง <laughs> โอ้ยอย่าบอกนะว่าทุกคนนี้มันคือกับดักหมด อะไรก็ใช่เหรอ นิ้วขาดแล้วครับผมนิ้วขาดแล้ว <laughs> มาวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนพับไอ้เจ้าสิ่งนี้ครับมันเรียกว่าหอยงับครับ 555 INFINITY จากในตอนต้นที่เห็นกันไปทำให้ผมรู้ว่าหอยมันงับได้ครับ <laughs> ถ้าเราเอานิ้วไปแหย่มันจะงับไงใช่ไหม <laughs> อย่าทะลึ่งมันถึงของเล่นนี่นะแม่ ใช่ครับวันนี้ผมจะมาสอนพับของเล่นใหม่ล่าสุดครับหอยงับครับกดหยุดวิดีโอผมไว้แล้วไปเตรียมกระดาษมาครับวันนี้ผมต้องการเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะไซส์อะไรก็ได้ไปหามา ได้ยังได้ยังได้ยังถ้าได้แล้วอันดับแรกเราไปดูวิธีการพับกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาเล่นกันมาครับอันดับแรกให้เราเตรียมกระดาษที่ต้องการพับมาก่อนนะครับซึ่งกระดาษที่เราจะพับในวันนี้เอาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับจะเอาไซส์เท่าไหร่ก็ได้ครับอยากได้เล็กก็ไซส์เล็กอยากได้ใหญ่ก็ไซส์ใหญ่นะครับกระดาษของผมในวันนี้เป็นขนาด 17.5 คูณ 17.5 นะครับคือได้มาจากร้านไดโซนะครับนี่ตอนนั้นเขาเซลล์อยู่พอดีตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับยังไงเพื่อนก็ลองไปดูนะถ้ามีก็ซื้อมาได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมหาลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอด้วยละกันเผื่อไว้นะเผื่อเพื่อนสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ มาเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับอย่าให้เสียเวลาอันดับแรกครับทำรอยก่อนนะครับนี่เอาพลิกไปด้านหลังนะคือเนี่ยมันกระดาษ2สีไงเราต้องใช้สีที่ต้องการเอาไว้ด้านนอกนะครับนี่ที่ตัวเนี่ยอันนี้คือเป็นกระดาษสีเดียวเลยนะครับถ้าต้องการสีนี้อยู่ข้างนอกให้คว่ำครับตอนแรกแค่คว่ำก่อนนะครับ คว่ำเสร็จก็พับครึ่งไปครับบนลงล่างครับพับขึ้นไป ครับให้มันเท่าๆกันนะครับข้อดีของกระดาษที่เป็น2สีแบบนี้คือเราจะเห็นสมมติว่าเราพับเบี้ยวอย่างเงี้ยปุ๊บเราจะเห็นแล้วเฮ้ยเราพับไม่ตรงใช่ไหมแล้วก็ปรับไปไม่ให้เห็นจึ๊บอย่างงี้นะ เนี่ยมันเป็นข้อดีของกระดาษแบบนี้ครับแต่หลักแล้วไม่ใช่เลยหรอกเขาตัดมาให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเราไม่ต้องทำเองนะครับถ้าใช้กระดาษ A4 ต้องมานั่งตัดอยู่ไงใช่ไหม <laughs> พับครึ่งเสร็จแล้วก็ไปครึ่งไปอีกรอบครับ2ครั้งครับขึ้นไปอีกทีนึง ปุ๊บ ครึ่งเสร็จจากนั้นเปิดออกมาครับแล้วพับครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่งครับนี่ครึ่งของครึ่งก็คือตรงนี้ปุ๊บ นี่ครึ่งครึ่งอย่างนี้ครับ ทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับด้านบนด้วยครึ่งลงมาข้างบนนี้จะยากหน่อยเดี๋ยวต้องกลับด้าน เนี่ยเหมือนยังไงเห็นไหมแต่เห็นชัดเลยว่ามันไม่ค่อยตรงอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยข้อดีนะครับไม่เป็นไรตรงนี้นิดหน่อยช่างมันนะครับแล้วก็เปิดออกมาหมดเลยลงมาจากต้นใหม่เลยครับแล้วไปอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้เป็นแนวนี้ใช่ไหมครับทำอีกแนวหนึ่งเป็นเส้นอย่างนี้เหมือนกันเลยเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆหมดทุกด้านนะพูดง่ายๆนะครับก็พับเหมือนกันเลยเป๊ะครับครึ่งหนึ่งไปก่อน แล้วก็ โอเคแต่ตรงนี้ครับ เปิดมาไม่ต้องสุดนะครับเปิดมาแค่ตรงนี้พอเปิดมาชั้นเดียวพอนะครับจากนั้นครับทุกมุมเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆครับในสี่เหลี่ยมเล็กสุดเนี่ยทุกมุมนะครับพับเป็นสามเหลี่ยมเข้ามาจะหลดตามมุมเลยนะครับเหมือนอย่างนี้นะครับปึ๊บแล้วพับจะหลดมา ปึ๊บ จะหลดตรงเส้นเลยมันมีเส้นแบบกำกับไว้อยู่แล้วครับพับทั้งมุมไปเลยครับแบบนี้ ปึ๊บ นี่นะครับพับครบ4มุมอย่างนี้นะพอได้แบบนี้แล้วครับเข้าไปใกล้ๆครับที่แต่ละมุมครับนี่ตรงแหลมๆตรงนี้เห็นไหมครับให้เรากดจิกลงมาครับปึ๊บมันจะเป็นพับสามเหลี่ยมอย่างนี้เห็นไหม อีกด้านนึงด้วยครับจิกเข้ามาปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับทำไปเลยทั้ง4ด้านนะครับง่ายๆนะจับเข้ามาคันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่ต้องแบบฟิกขนาดนั้นนะให้มันแบบพอเป็นสามเหลี่ยมเข้ามา โอเคจะได้เป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ถ้าเพื่อนไม่พันตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนไม่ทันพอดไว้ก่อนก็ได้ครับไปทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นครับผมต้องการรอย4รอยตรงนี้ครับเดี๋ยวดูนะนี่1 2แล้วก็3 4นะครับวิธีการง่ายๆก็คือนี่ครับเราพับครึ่งมานี่เส้นครึ่งแนวกลางนี่นะมีเส้นครึ่งแนวกลางนี่อยู่ใช่ไหมครับเราพับครึ่งเส้นแนวกลางนี่มาจรดครับแล้วก็รูดแค่ช่องเดียวพอ นี่ รูดแค่ตรงนี้ช่องเดียวแค่นี้นะครับไม่ต้องรูดหมดนะช่องเดียวพออย่างนี้นะครับทำรอยไว้เฉยๆนะครับอีกข้างเหมือนกันครับ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็รูด แค่นี้รูดช่องเดียวพอด้านบนด้วยเหมือนกันนะครับพับลงมา เสร็จแล้วก็ รูด ก็อีกข้างหนึ่งครับปึ๊บ นี่ตรงนี้เนี่ยถึงวิธีการพับตรงเนี้ยเห็นผมทำข้างล่างข้างบนนะครับบางคนไม่ถนัดแบบพับจากข้างล่างครับพอทำข้างล่างเสร็จปุ๊บหมุนมาแล้วก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ผมกลัวเพื่อนจะงงไม่อยากหมุนแบบนั้นครับจริงๆผมก็ถนัดแบบนั้นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรทำแบบนี้เพื่อนจะได้ไม่งงนะครับพอได้อย่างนี้แล้วนะครับให้เราพลิกไปด้านหลังครับปุ๊บสังเกตนะครับผมต้องการนี้ครับไอ้ตรงที่เราพับรอยพับนี่ครับกับเส้นกลางนี้ ที่มันยังไม่ได้นี่นะครับเส้นกลางนี้ตามรอยเดิมแหละมันมีรอยของมันอยู่แล้วนะครับจะเบาๆจะเบาๆนะครับปุ๊บปุ๊บจะเบาๆนี่ก็จะเป็นรูปอย่างนี้ครับเรียกว่าสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ยนั่นแหละครับได้เป็นรูปตามนี้แล้วนะครับจากนั้นครับก็ตามรอยที่เราพับนี่เลยครับให้เราเอามือจับมันกดไปคือสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นฐานนะครับมากดลงไปกดลงไปอย่างนี้ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับจับกดลงไป กดลงไปและกดลงไปอย่างนี้ ประมาณนี้ครับพอกดได้อย่างนี้แล้วก็พับเข้ามาเลยครับพับเข้ามาอย่างนี้ ปุ๊บนี่สองข้างครับ แบบนี้แสดงว่าผมพับไม่ค่อยดีพอเนี่ยไม่แหลมเลยครับเนี่ยตรงนี้คือผลของความพับไม่เรียบเนียนพอไม่สวยพอไม่ตรงพอนะครับนะมันก็เลยแบบไม่เป็นสามเหลี่ยมถ้าด้านเนี้ยได้ด้านเนี้ยสวยเป็นสามเหลี่ยมนี้ไม่ได้ไม่เป็นสามเหลี่ยมครับไม่เป็นไรไม่มีปัญหาครับตรงนี้ปุ๊บนะครับให้จับไว้ก่อนนะตรงนี้จับไว้อย่างนี้ก่อนนะครับสักพักหนึ่งเห็นไหมเริ่มใกล้เป็นรูปเป็นร่างที่เราเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นครับพอได้ที่นะครับให้เราเปิดออกเลยเปิดออกมา ฝืนมันนิดนึงปึ๊บจับดีๆแล้วก็เปิดออกมา เปิดออกมาแล้วก็จับตรงกลางให้ได้อึบอึบ อึบ ฝึกมาเลยโอเค เปิดจับตรงกลางอย่างนี้ครับจับไปแน่นๆเลยตรงนี้อึบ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  อึบอึบอึบนี่นะครับเปิดแบบนี้นะจากนั้นครับก็เนี่ยมันดูด้านข้างตรงนี้เนี่ยเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยอันนี้เห็นชัดหน่อยช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับให้เราพับครึ่งแบบนี้เลยครับ ให้เราจับเป็นแบบสามเหลี่ยมแล้วก็พับครึ่งเข้าไปอย่างนี้เลยที่แต่ละช่องไปเลยนะครับนี่นึกออกไหม ช่องนี้เอาเหมือนอย่างนี้ช่องนี้ก็คือเส้นครึ่งอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ จับออกมาให้มันโป่งออกมาแล้วก็พับเลยปึ๊บอย่างนี้ อันนี้นะ เส้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นเส้นนี้นะครับจับพับครึ่งโป่งปั๊บ ด้านนี้ จับพับครึ่งก็จะเป็นเส้นนี้นะเส้นนี้พับครึ่งโป่ง ปั๊บ โอเคพอพับเสร็จหมดแล้วเราก็แบบจับปิดเลยเหมือนก้นหอยเหมือนแบบสัญลักษณ์เชลอะไรเงี้ยครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบีบเข้าไป ป้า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 โอเค นี่เป็นแค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ครับเราจะเล่นครับให้เราอ้าออกมาเบาๆครับปึ๊บ เปิดเราเบาๆอย่างนี้ นี่มันก็จะมีแท่งตรงกลางนี่อยู่ถ้าให้มันงับครับให้เราเอานิ้วไปจิ้มตรงกลางเนี่ยจิ้มตรงกลางอย่างนี้ เห็นไหมจึ๊บเห็นไหมมันก็จะงับเลยมองไม่เห็นอีกมุมนี้เป็นไม้เป็นอะไรจะได้เห็นชัดหน่อยนะครับนี่สมมติว่าไม้ไปจึ๊บเห็นไหมมันก็จะงับเลยนะครับเนี่ยได้หมดนะครับจะเป็นรูปแบบไหนอะไรก็ได้นี่ จึ๊บงับเห็นไหมครับ นี่แหละครับก็วิธีการพับหอยงับครับ <laughs> ที่บอกหอยมันเหมือนรูปหอยนี่ไง นี่ครับหอยงับครับ งับ <laughs> เยี่ยม อันนี้ก็ตามไซส์มันนะครับอันนี้ขนาด20คูณ20ครับอันนี้ 17.5คูณ 17.5 ครับแล้วก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านี้ครับคือขนาด10คูณ10ครับเล็กมากดูดิเนี่ยเห็นไหมนี่10คูณ10พับไม่ได้เล็กแค่นี้นะครับซึ่งอันเนี้ยพับยากมากผมนั่งพับเมื่อยมือมากเลยมันแบบมาต้องจับแบบเล็กมากเลยนะครับแต่ก็ทำได้คือ10คูณ10มันจะดีที่มันจะดูแบบว่ากระทัดรัดมันดูกระชับดีครับแบบปุ๊บปุ๊บเลยเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมมันจะดูแบบกระชับดีเลยนะครับนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ20คูณ20 17.5คูณ 17.5 อันนี้10คูณ10ครับ นี่ต้องมองมุมแบบนี้ถึงจะสวยนะครับแบบดูดิเฮ้ยเหมือนดอกไม้อยู่สวยงามมากครับลองไปจับมันดูสักหน่อยสิ งับ โดนงับเลยครับอันนี้ก็ได้อ่ะ งับ โดนงับก็อันเล็กครับ โดนงับประมาณนี้ครับเล่นแบบนี้ขำๆครับซึ่งแบบพอมันหุบเสร็จมันอ้าเองไม่ได้เราต้องไปจับอ้ามันนะครับซึ่งการจับอ้าให้สวยนะครับเวลาเราอ้าออกแล้วอะไอ้ตรงข้างในเราจับให้มันแรงๆแรงๆบีบแรงๆตรงกลางนี้นะ บีบตรงกลางเข้าไปหนักๆปุ๊บมันจะอ้าสวยครับแล้วก็แข็งด้วยเห็นไหม เปิดมาบีบตรงกลางครับบีบตรงกลางบีบตรงกลางมันจะอ้า เปิดมาบีบตรงกลางนี่ แบบนี้ครับตั้งแบบนี้เอาไว้เป็นกับดักสำหรับดักคนต่อไปครับคนต่อไปมาเราจะติดป้ายเหมือนตอนต้นที่เห็นกันไหมนะครับห้ามจิ้มห้ามจิ้มเห็นป้ายห้ามจิ้มเนี่ยเราอยากจิ้มจริงๆเลยใช่ไหมครับพอคนเห็นป้ายห้ามจิ้มปุ๊บก็จิ้มโดนงับเลย <laughs> แล้วก็เอาหนามแหลมๆติดครับต่อไปจิ้มชึกนิ้วขาดว้าวโอ้ยนั่นก็เวอร์เกินแหม <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับเห็นนะพับง่ายๆนะเย้ก็ถือว่าสำเร็จไปอีกหนึ่งภารกิจในการพับของเล่นกระดาษนะครับช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่าครองชีพสูงข้าวของแพงเงินเดือนก็ยังต่ำเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่จะประหยัดของเล่นได้สุดก็คือนี่แหละครับเราพับของเล่นเล่นเองครับไม่ต้องไปขอเงินพ่อแม่ซื้อของเล่นครับพับเองเลยอยากเล่นอะไรพับเลยพับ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 เลยครับซึ่งเหมือนที่บอกไปอยากได้ของเล่นอะไรบอกมาที่ผมจะหาวิธีพับให้เช่นบอกว่าพี่ครับผมอยากได้ปืนบอกมาเขียนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเลยเดี๋ยวผมจะมาสอนพับในวิดีโอหน้านะครับวันนี้เป็น fidget toy อย่างนึงแล้วกันเป็นหอยงับนะครับเอาไปลองพับเล่นกันดูได้ขำๆนะครับซึ่งตรงนี้ต้องเล่นกันอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเล่นไม่ดีปุ๊บอาจจะนิ้วขาดได้นะครับโดนหอยงับนิ้วขาด หยอกหยอกไม่กระดาษนั้นเป็นกิมมิคตลกตลกกำๆเฉยๆครับถามว่าเล่นเพื่ออะไรครับเล่นเพื่ออะไรไม่รู้ครับแต่ตอนที่พับอ่ะเราได้ฝึกสมาธิฝึกความจำฝึกกล้ามเนื้อมือครับนะเด็กๆก็จะใช้มือเก่งขึ้นผู้ใหญ่ก็จะไม่เป็นโรคมือชาอ๋อดีว่ะก็เล่นได้ก็เล่นผ่อนคลายเล็กน้อยทำงานเครียดเครียดมากหัวแล้วกินสักหน่อยดีกว่า ฟินนี่นะครับประโยชน์ของ fidget toy ครับประโยชน์ของของเล่นครับ ไม่มีอะไรก็ผมเจอวิดีโอต่างประเทศมาแล้วแบบมันน่าสนใจมากอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำลองเล่นดูบ้างครับเฟียวนะเฟียวนะชอบนะชอบส่วนตัวชอบมากเลยนะครับเพื่อนๆลองพับเล่นกันดูนะครับชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำไปตามที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะครับแต่ก็ยังอยู่ในธีมของโอริกามิหรือการพับกระดาษดีอยู่นะครับเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับนี่สุดติ่งเงาว้าวเงียบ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  อะไรเล่นอะไรเนี่ยเล่นเป็นเด็กไม่ได้ก็ผมยังเป็นเด็กอยู่นี่ครับสวัสดีครับผมเพื่อนที่ตัวแสบครับ หน้าปกอันนี้หน้าปกครับโอเค